สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่กองอีหล่าเอ๋ยนะครับ ซึ่งวันนี้เราถ่ายภาพนิ่งแล้วก็โปสเตอร์กันนะฮะ ในการทำโปรโมทต่างๆนะฮะ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูดีกว่า อันดับแรกเดี๋ยวไปดู prop หนังเรื่องนี้นะฮะ เป็นหนังที่เขาเรียกว่าไทยบ้านเข้ามาทำงานในกรุงสาวโรงงานก็จะมีฉลอมอะไรต่างๆ นี่เป็นคือการเตรียมงานของพี่ทีม art แผนกแต่งหน้าทำผมเอ้ยเอ้ย เราเจอพระเอก สวัสดีครับสวัสดีครับนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พระเอกลิเก และพระเอกหมอลำแนะนำตัวให้แฟนๆนั้นรู้จักนะครับ
สวัสดีครับผมนกพงศกรครับจากหมอลำน้ำวีหกครับ
นี
สวัสดี่ครับผมนีโนสุทธิรักษ์นะครับ
<laughs> พูดไทยก็ได้
สองเจ้าบุญสุทธิรักษ์ครับผม
นะครับ อันนี้แต่งหน้ากันหรือยัง
ยังเลยครับ
นี่ยังไม่แต่งยังดูดีขนาดนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าแต่งหน้าขึ้นมาเนี่ย ดับผมดับเลย <laughs> ตอนนี้รอแต่งหน้ากันอยู่นะครับ เฮ้ย เราเจอเจ้าแม่แห่งวงการลูกทุ่ง พี่แต่นะครับ ตอนนี้กำลังแต่งหน้าอยู่นะครับ ผมอยากทราบว่าธีมการใส่ชุดนี่คือ มีความหมายอะไรไหมฮะสองสีเนี่ยฮะ
คือมันแล้วแต่อารมณ์ในบางวันนะคะ
ตอนนี้พี่ทีมช่างภาพก็ได้เซตทุกอย่างเอาไว้รอหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน
จริงๆต้องใช้ไฟเยอะกว่านี้นะคะ เพราะว่ามันจะได้ขาวขาว
ดันมือโน่นให้เข้าหาตัวเอง
อย่างนี้เหรอ
อ่ะ มีคนโทรมา
ฮัลโหลที่รัก
ฮัลโหล
ฮัลโหล
กลับยังอ่ะ
ยังไม่กลับ
เออไม่ต้องกลับนะ
อ้าว
ไม่ต้องการแล้ว
อ๋อ
อีหล่าจะมาจกใจโดยไม่รู้ตัว เร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์ อีหล่าเอ๋ยม่วนคักฮักแซบเด้อเจ้าเด้อ